262นะครับก็วิ่งในทางใหม่นะครับผ่านสะพานเกือกม้าด้านใต้ Banpong ที่เปิดใช้งานแล้วครับ ก็จะเห็นว่ามี รถยนต์รถมอเตอร์ไซค์นะครับมา ข้ามสะพานเกือกม้า พอสมควรเลยครับ แต่ยังไม่เยอะนะครับเพราะว่า ทางผ่านด้านใต้ Banpong ยังไม่ปิดนะ ในทางผ่านก็ยังคงใช้งานอยู่นะครับ รองรับรถเล็กแต่อนาคตนะครับก็อาจจะปิดก็ได้ นี่ครับทางผ่านยังใช้งานอยู่นะฮะ